สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันนะครับ วันนี้เราก็พามาตกปลากันที่อ่างเก็บน้ำตาผ้าขาว อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ตามล่าหาชะโดจิบไซส์ยักษ์ๆกันนะครับไป ลุยกันเลย ปลาจิบเหรอ ปลาจิบหรือแม่มัน มิบขึ้นมาปากแหลมเลย อุ้ย <laughs> เกลียดแม่งตามมากัดเว้ย <laughs> โอ้โห นึกว่าจะไม่เอาแม่งตามมากัดเฉยเลย โอ้ มีอย่างนี้เลยมึงอะ โอ้โหเฮีย คอมาตั้งไกลแล้วมึงตามมากัดอะ <laughs> แม่ง หมิ่นวะ หมิ่นอีกแล้ว เอา <laughs> พอมาตั้งไกลแล้วแม่งตามมากัด จิบลงไปตั้งนานแล้วเมื่อกี้ ยังไงเลยเนี่ย เรียบร้อยอีกหนึ่งแต้มครับ ตามมากัดที่ใกล้เลยนะแต้มนี้ นี่ครับคันที่ใช้เส้นไวๆเหนียวมากคันนี้ โทมาน่าแบ็คเพอร์นะ โหดๆเลยเบรก20-40แล้วสาย PE G-Max นะครับถัก8+1 PE 4นะสายฟูโรคาร์บอน60 ปอนด์ ฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max นะครับ โอ้โหตัวนี้กัดลาพาร่าลิโต้9อันตรายปลดก่อน นี่นะสีแตงโม สุดยอด ไซส์กำลังห้าวนะไม่ใหญ่มาก gripper มาหน่อยนะ ทำหน้าที่อะไรดิโอ้โห
หนอนติดด้วยนะมั้งว่าแล้วอะ ตีไปอะไรก็กู้ตีแล้วก็กู้ตีแล้วก็กู้ได้
นี่นะครับไซส์ประมาณ2 โล ไซส์กำลังห้าวนะครับ สุดยอดปลาจิบ โอเค ชมแต้มต่อไปกัน โดน โดน สับมัน กดใส่หัวมันเลย กดใส่หน้ามันเลย ไม่ต้องเถียง ยอดไม้ ใส่นี้ไม่ต้องเถียง เรียบร้อยใส่เนี้ยลาพาร่าลิโต้8กดใส่หัวมันเลย ใส่กำลังห้าวครับ โลกว่า สุดยอดมาอีกแต้มหนึ่ง โอเค ชมแต้มต่อไปครับ โดนโดน โดนโดน กดใส่แม่งงี้เลย กดใส่หน้าแม่งเลยสีอะไรก็กัดเหยื่อ เละ โอ้โหมาอีกหนึ่งแต้มครับ กัดมันเลยวันนี้ สุดยอดปลาจิบ ใส่นี้นะโล2โลเนี่ยเยอะมากนะครับ โอเคชมแต้มต่อไป